JK โนสวัสดีค่ะ มาชมที่ดินทำเลดีๆกันนะคะ ตรงนี้นอกจากทำเลดีแล้วนะคะ ราคายังประหยัดอีกด้วยค่ะทุกท่าน น่าจับจองเลยทีเดียวนะคะ ที่ดินวิวภูเขายายดาค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลตะพง อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ เนื้อที่ขนาด 75 ตารางวานะคะ ราคา 615,000 บาท ด้านหน้าแปลงติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้า มีประปาเข้าถึง เดินทางสะดวกค่ะ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกด้วย เหมาะสำหรับการปลูกบ้าน สร้างที่พักอาศัย ทำเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้นะคะ อยู่ใกล้ทะเลด้วยค่ะ เก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตนะคะ ราคาที่ดินมีแต่ขึ้นนะคะ สนใจแปลงนี้นะคะ 615,000 บาท 75 ตารางวา สอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริง โทรได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะคะสำหรับเวลานี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ